เมืองไทยประกันภัยภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีมชาติไทย
และแล้วทีมชาติไทยก็ต้องหยุดเส้นทางของฟุตบอลโลก 2026 ไว้ที่รอบคัดเลือกรอบที่ 2 นะครับ หลังไม่สามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้ตามสกอร์ที่ต้องการ และเราก็ต้องมาตกรอบเพราะว่า Head to Head นั้นเป็นรองทีมชาติจีน ผลงานของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 นี้ครับ ลงสนามทั้งหมด 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 9 ประตูเสีย 9 ประตู เท่ากับจีนทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาวัด Head to Head เพื่อตัดสินหาทีมเข้ารอบต่อไป ซึ่งเรานั้นแพ้กับจีนคาบ้านมา1-2 ในเกมนัดเปิดสนาม และบุกไปทำได้แค่เสมอที่เซินหยาง1-1นะครับก็เลยทำให้ Head to Head นั้นเราเป็นรองและเราก็ต้องตกรอบครับส่วนจีนก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งถ้าเกมเมื่อวานนี้ครับเรายิงเพิ่มได้อีก1ประตูนะครับสถานการณ์ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าฟุตบอลมันจบไปแล้วบอกได้แต่เพียงว่าเราทำดีแล้วครับแต่ว่ามันยังดีไม่พอเท่านั้นเองเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จบไปก็คงจะไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยอีกแล้วหลังจากนี้เราต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็นำข้อผิดพลาดบทเรียนต่างๆมาแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับยกระดับมาตรฐานการเล่นของเราให้สูงขึ้นสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันของเราก็ได้นะครับถ้าเรามีการทำอย่างจริงจังนะครับส่วนฟุตบอลโลกเราก็มาว่ากันใหม่อีก4ปีข้างหน้าครับในฟุตบอลโลก 2030 ก็หวังว่าเราจะไปได้ไกลกว่าในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยครับหลังจากนี้จะไม่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่อะไรลงแข่งขันนะครับจะมีก็แต่โปรแกรม FIFA Day ในช่วงเดือนกันยายนที่ทีมเข้ารอบ3ครับเขาก็จะไปเตะคัดเลือกฟุตบอลโลกกันต่อส่วนเราก็ต้องหาทีมอุ่นเครื่องแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ FIFA Day เดือนกันยายนนี้น่าจะนำมาจัดเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพส่วนจะไปจัดที่ไหนอย่างไรเชิญทีมไหนมาบ้างคงต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงจากนั้นครับก็จะมี FIFA Day อีกครั้งในเดือนตุลาคมซึ่งทีมอื่นๆเขาก็จะเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันต่อนะครับส่วนเราก็ต้องมาเตรียมตัวสำหรับทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคอย่างฟุตบอลอาเซียนคัพที่แข่งขันกันในช่วงปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปซึ่งฟุตบอลอาเซียนคัพเราคือแชมป์เก่า2สมัยติดต่อกันนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายในอาเซียนคัพครั้งนี้ก็คงหนีไม่พ้นการป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้อีกหนึ่งสมัยเพื่อเป็นการลบภาพความผิดหวังจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเรื่องเป้าหมายที่จะเป็นแชมป์จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจเท่ากับว่าเราจะเอาชุดไหนไปทำการแข่งขันอาเซียนคัพจะเอาชุดใหญ่แบบไฟกระพริบไปเลยหรือเปล่าหรือว่าจะถ่ายสายเลือดใหม่เพื่อเตรียมทีมสำหรับอนาคตอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับที่ต้องไปคิดอ่านกันสำหรับสมาคมกีฬาฟุตบอลและมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชซึ่งล่าสุดมีการวางแผนเรื่องโปรแกรมฟุตบอลลีกกับฟุตบอลอาเซียนคัพเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการเรียกตัวผู้เล่นนี่ก็บ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าทีมชาติไทยเอาจริงอย่างแน่นอนครับและยิ่งเป็นอาเซียนคัพสมัยแรกของนายกแป้งนวลพันธ์ล่ำซำแล้วด้วยแล้วก็บอกเลยว่าเอาจริงอย่างแน่นอนจากนี้ก็ต้องมารอดูทิศทางของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับรวมทั้งแผนการนำทีมของมาซาทาดะอิชิอิว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรกับทีมชาติไทยซึ่งรายการใหญ่ครั้งต่อไปก็คือฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะเตะกันอีกครั้งในปีหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่ในตรงนั้นนะครับสุดท้ายก็เอาใจช่วยและตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปฟุตบอลโลกครั้งนี้จบไปแล้วนะครับมาว่ากันใหม่4ปีข้างหน้าส่วนปลายปีนี้ก็มารอเชียร์ทีมชาติไทยป้องกันแชมป์อาเซียนคัพให้ได้อีกหนึ่งสมัยก็แล้วกันครับ
เมืองไทยประกันภัยภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีมชาติไทย